สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับ ผมอภิชัยดำเนินรายการ ผมเนี่ยเป็นแฟน Omega Speedmaster ตัวยงคนหนึ่ง ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ทราบนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ใช่แฟนที่ดีนักนะฮะเพราะว่าในขณะที่เก็บสะสม Omega เนี่ย Speedmaster ตัวที่เป็น Limited ตัวพิเศษของเขาที่ออกมาเนี่ยผมจะติดตามทุกตัว แล้วก็ซื้อเก็บเอาไว้แทบทุกตัว ที่ใช้คำว่าแทบทุกตัวนี่เพราะว่าบางตัวเป็นตัวทองตัวแพลตินัมในบางช่วงของเวลาก็กำลังทรัพย์อาจจะไม่เพียงพอ ก็อาจจะไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับ แต่ตัว Stainless Steel เนี่ยผมผมเชื่อว่า ในตระกูล Moonwatch แทบจะทั้งหมดเนี่ยผมผมน่าจะมี เกือบหมดนะครับ แต่ในขณะที่เก็บสะสมไปเนี่ยผมก็บอกกับเพื่อนๆว่าถ้า Omega Speedmaster เนี่ยสักวันเขาจะดังเขาจะดังตั้งแต่ตัว Limited ก่อน ซึ่งพอสักสองสามปีให้หลังมานี่ก็ดังจริงๆ แล้วก็ตัว Limited ก็มาก่อนอย่างที่ผมพูดไว้ แต่ตัวผมเองเนี่ยเก็บตัว Limited เนี่ยผมก็มักจะบ่นกับเพื่อนๆรอบข้างอยู่เสมอว่า Omega เนี่ย ผมว่ายังทำการบ้านน้อยไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าการทำ Limited ของเขาเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่า ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี Apollo สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็แค่มีการแกะสลักข้างเรือนว่าเป็นตัว Limited ของปีของ Apollo สิบเอ็ด เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่ได้มีอะไรบ่งบอก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็เลยน่าเสียดายนะครับ แต่พอหลังๆมาเนี่ย Omega ก็เริ่มมีเปลี่ยนแปลงครับ ก็เริ่มมีการทำให้มันเกิดความแตกต่าง แต่ความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนิดหนึ่งนะครับ กล่าวคือ Omega มักจะเอา วงกลมนะจับเวลาตรงตำแหน่ง เลขที่เก้าเนี่ยนะฮะ ไปใส่เป็น badge ของ นักบินอวกาศนะครับ ตามโปรเจกต์ต่างๆที่ บินอยู่ เช่น Apollo สิบเอ็ด Apollo สิบห้า Apollo สิบเจ็ด Apollo สิบสาม เป็นต้นนะ อย่างสโนปี้ที่โด่งดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็เช่นเดียวกันก็คือตรงเลขเก้าเนี่ยจะมีรูปตัวหมาน้อยนะครับ ผมก็คิดมาตลอดว่า โอเมก้าเนี่ย ทำการบ้านน้อยไปนิดนึงจนกระทั่งมาเจอ Speedmaster Apollo สิบเอ็ด นะห้าสิบ ปี Limited Edition นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเฉลิมฉลอง Apollo สิบเอ็ด ห้าสิบ ปีนั่นเองนะครับ ครั้งนี้ Omega เนี่ย มาจัดเต็มนะครับ จัดเต็มในที่นี้เนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงคือยังเป็นทำอะไรอยู่ที่ วงจับเวลาตรงบริเวณเก้านาฬิกา แต่ครั้งนี้สิ่งที่ทำเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่านาฬิกา Speedmaster Apollo สิบเอ็ด ห้าสิบ ปี Limited Edition เลยนี้เนี่ยมันสวยมากคุ้มค่ามากที่เราจะได้มาครอบครองนะครับ นี่คือนาฬิกาที่ผมพูดถึงนะครับแน่นอนว่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ ตำแหน่ง เก้านาฬิกานะครับตัววงกลมตรงนี้เนี่ยนะโอเมก้าก็มีการ ใส่เป็นรูป ที่บัสออดินนะครับ นักบินอวกาศที่สวมใส่ Omega Speedmaster แล้วเหยียบลงบนดวงจันทร์คนแรกของโลกเนี่ยนะครับกำลังก้าวเท้าลงสู่ดวงจันทร์นะครับแต่ครั้งนี้ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือเขาใช้เป็น ทำเป็นกึ่งกึ่ง art นะฮะก็คือใช้ทองคำเนี่ยนะครับ Moonshine Gold นะฮะก็คือ Yellow Gold ในเวอร์ชันของทางโอเมก้าเขาเนี่ยนะครับไปสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นรูปนะฮะซึ่งมันทำให้ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปนะครับใช้ วัสดุที่มีค่าแล้วก็ แทนที่จะเป็นการ painting นะก็เหมือนกับว่าเป็นการ แปะขึ้นไปนะฮะมันก็ทำให้มันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ตัวขอบด้านข้างเนี่ยนะครับรวมถึงตัว marker เนี่ยก็เช่นเดียวกันใช้เป็น Moonshine Gold ในอดีตเนี่ยนาฬิกาสองกษัตริย์จะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นักนะครับแต่พอมาถึงตัวนี้เนี่ยลักษณะการทำของเขาที่ทำออกมาเนี่ยมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันมันเด่น นะฮะมันเหมือนกับทองที่ใช้เลยคือ moonshine มันฉายขึ้นมามันฉายภาพมันส่องแสงมันสวยงามมันระยิบระยับนะครับ นั้นตัวนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็น Speedmaster Limited Edition นะครับที่ผมคิดว่าสวยที่สุดนะผมเคยบอกตัว สี่สิบห้า ปีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะครับใช้วัสดุที่เปลี่ยนไป กล้าไปฉีกไปใช้ สิ่งอื่นๆนะที่ไม่เคยใช้ในอดีตแต่ตัวนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่า เก้านาฬิกาเหมือนเดิมแต่มันสวยมันสวยมากนะครับ เลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมผม บอกกับคนที่อยู่รอบๆตัวผมเสมอว่าเป็น Speedmaster Limited Edition ที่สวยที่สุดนะครับ ทั้งนั้นที่ผมเคยบ่นเสมอว่าการที่ Limited แล้วเปลี่ยนแปลงตรงแค่บริเวณ เก้านาฬิกานี่มันน้อยเกินไปนะแต่เรือนนี้เนี่ยถูกใจจริงๆมันสวยมาก ผมเชื่อว่าเพื่อนๆถ้าได้เห็นรูปนะไม่ว่าจะในเว็บไซต์ก็ตามหรือเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูก็ตามเนี่ยเพื่อนๆก็น่าน่าจะเห็นด้วยกับผมนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยหน้าปัดเขาสวยจริงๆนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็เป็น Speedmaster Professional นะธรรมดาธรรมดาเรือนหนึ่งนะก็มีการเปลี่ยนแปลงหน้าปัดแล้วก็ฝาหลังนะ เพียงแต่ครั้งนี้เนี่ยโอเมก้าเขาก็คือเปลี่ยนแปลงความทันสมัยให้กับตัว Limited Edition ตัวนี้แล้วนะ Apollo สิบเอ็ด ขึ้นสู่ดวงจันทร์ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ดังนั้นครบรอบ ห้าสิบ ปีคือปี สองพันสิบเก้า ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ยังไม่มีข่าวเลยว่า ทาง หนึ่งแปดหกหนึ่ง นะฮะจะ เลิกการผลิตไปนะครับแต่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็ได้ใส่ สามแปดหกหนึ่ง มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรวมถึงสายนะฮะ สาย Speedmaster ก็จะเป็นสายรุ่นใหม่แล้วนะครับ นั้นเรือนนี้เนี่ยก็จะทำให้คนที่ซื้อเนี่ยได้รับนาฬิกาที่ Omega Speedmaster ที่ไม่เหมือนใครมีความสวยงามรวมถึงได้รับกลไกที่เป็นตัวล่าสุดนะฮะสายที่เป็นตัวดีไซน์ล่าสุดเสน่ห์อีกอันหนึ่งก็คือฝาหลังครับ ฝาหลังก็คือเช่นเดียวกันก็คือจะเป็นรอยเท้าของคุณบัซ อลดรินนะฮะนักบินอวกาศที่สวมใส่ Omega Speedmaster และเหยียบสู่บนดวงจันทร์เป็นคนแรก นะครับ แล้วก็มีคำพูดของนักบินอวกาศนีล อาร์มสตรองนะครับ ที่ว่าก้าวเล็กๆของมนุษย์หนึ่งคนแต่เป็น ก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาตินะครับ ก็มีการจารึกไว้บนที่ฝาหลังของ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสวยทรงคุณค่าก็เป็น limited edition นะครับตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าได้ขายหมดไปนานแล้วนะครับ limited edition เนี่ยจำนวนอาจจะเยอะไปนิดนึง หกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เรือนนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนื่องจากความสวยงามความทรงคุณค่าของเขาในฐานะที่เป็น limited edition ของ Apollo สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตัวที่ ทำให้นาฬิกาที่เรา รักเนี่ยนะครับได้ขนานนามเป็น Moon Watch นะครับเพราะว่าขึ้นสู่ดวงจันทร์เป็น เรือนแรก เดี๋ยวผมจะมี ถ่ายเจาะให้ดูรวมถึง ถ่ายเป็นภาพนิ่งนะให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ และนี่ก็คือ Omega Speedmaster Professional นะครับ Apollo สิบเอ็ด ห้าสิบ ปี Anniversary นะครับ เพื่อนๆจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้จะเป็นรูป นักบินอวกาศ นะกำลังก้าวเท้าลงสู่ดวงจันทร์นะครับ ตามที่อธิบายไว้ก็คือบัสออดินนะครับกำลังก้าวลงสู่ดวงจันทร์นะครับ ตรงขอบ ตรง marker เข็ม รวมถึงภาพนะครับที่ปรากฏให้เห็นเนี่ย จะ ทำจาก Moonshine Gold นะฮะอย่างที่ผมอธิบายไปก็คือ Yellow Gold ในเวอร์ชันของทาง Omega เขาคำว่าเวอร์ชันของ Omega เขาก็คือเขามีการคิดค้นส่วนผสมนะซึ่งจะทำให้ Yellow Gold เนี่ย ไม่ไม่ดำนะไม่ขึ้นสนิมทอง เป็นระยะเวลายาวนานนะครับพูดง่ายๆก็คือ worry free ใส่ไปยาวๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นสนิมนะครับ ส่วนบริเวณ พวกปุ่มกดต่างๆนี่ก็เป็น stainless steel ธรรมดานะครับไม่ได้ทำเป็นเหมือนนาฬิกาสองกษัตริย์ที่จะต้องกลายเป็นสีทองไปด้วยนะฮะ ตัวสายเป็นสายรุ่นใหม่นะครับ การ กดเป็นกดแป๊กนะครับหน้าตาเหมือนโบราณแต่ว่าเพิ่มกลไกกดแป๊กเข้ามาแล้วก็มีการปลดล็อกได้ตรงบริเวณนี้นะครับ ฝาหลังเนี่ยนะฮะจะเป็นรูปรอยเท้าของทาง บัสออดินนะครับเหยียบสู่ดวงจันทร์แล้วก็คำพูดคำคมนะ ก็ก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาตินะครับก็ประทับอยู่บน ด้านหลังนะครับ เรือนนี้เนี่ยผลิตขึ้นมา หกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เรือนนะครับ เฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปี Apollo สิบเอ็ด นะฮะ Apollo สิบเอ็ด ขึ้นสู่ดวงจันทร์ปี หนึ่งเก้าหกเก้า นั้นตัวนี้ก็ออกมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ กลไกใช้เครื่อง สามแปดหกหนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับตัวปัจจุบันแล้ว นะครับ ตัวนี้โอเมก้าจัดหลักจัดเต็มจริงๆเพราะว่าตัวกล่องเนี่ยก็มาในลักษณะเป็นยานอวกาศนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Apollo สิบเอ็ด ห้าสิบ ปี Anniversary เดือนนี้นะครับ ที่ผมเอ่ยว่าเขาเป็นนาฬิกา Speedmaster ที่สวยที่สุด นะครับ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่า Speedmaster เขาสวยอยู่แล้วอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วเราถึงได้เป็น แฟนของ Speedmaster มาจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่เรือนนี้นี่ที่ผมบอกว่าสวยที่สุดเพราะว่าการออกแบบหน้าปัด นะครับการแต่งให้มันเป็น limited edition ซึ่งมีความลงตัวไม่มากไปไม่น้อยไป แล้วก็การใช้ Moonshine Gold ไปแต่งประดับเนี่ยบนหน้าปัดทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาดู เปล่งประกายดูสวยงามแล้วก็ มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ Omega Passion Thailand ในตอนนี้นะครับชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากติชมใต้คลิปได้เลยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับตอนนี้เนี่ยผมขอตัวไปก่อนแล้วนะครับตอนหน้าจะเอานาฬิกาเรือนไหนหรือจะมาคุยกันเรื่องอะไร คอยติดตามกันครับสำหรับตอนนี้ผม ขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ